สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เชียร์ ฑิฆัมพร ยิงคำถามรัวๆใส่สองตำรวจยศสูง ได้ใจคนไทยเต็มๆ นาทีเชียร์ ฑิฆัมพร ยิงคำถามรัวๆใส่สองตำรวจยศสูง บอกได้คำเดียวว่าได้ใจคนไทยเต็มๆ ก็ถามแทนคนทั้งประเทศไปเลยสิคะ นับเป็นข่าวเศร้าครั้งใหญ่ในวงการบันเทิง จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ซึ่งพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนักประดาน้ำเร่งค้นหาร่างนักแสดงสาวอย่างเต็มความสามารถ จนกระทั่งพบร่างแตงโมนิดาเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ยังความเสียใจอย่างใหญ่หลวงให้กับครอบครัวและเพื่อนร่วมวงการ และเหล่าแฟนคลับเป็นอย่างมาก ขณะที่หลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าเรื่องราวดังกล่าว ค่อนข้างจะไม่ชอบมาพากล ที่ล่าสุดรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยกรรชัยกำเนิดพลอย ได้เชิญแขกรับเชิญมาร่วมไขคดีปริศนาการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ซึ่งเทปนี้เป็นเทปที่สี่แล้ว และในเทปนี้ได้มีการเชิญพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิ์บุตร เชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์ และแตงพงศกรมหาปรยะ มาร่วมพูดคุยกันถึงประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล โดยในบางช่วงบางตอนในการสัมภาษณ์ เชียร์ได้ยิงคำถามใส่ว่า เราสามารถเปลี่ยนชุดสอบสวนได้ไหมคะ ถ้าประชาชนไม่มีความมั่นใจในชุดตำรวจขนาดนี้ เรียกว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ถามแทนคนไทยไปเลย วันนี้บอกได้คำเดียวเชียร์สุดมาก ความคิดเห็นจากชาวเน็ต ถ้าคุณสร้างความมั่นใจ ความเชื่อมั่นแก่ประชาชนตั้งแต่ต้น คำถามนี้คงไม่เกิดจากปากเชียร์ รักนางอยู่แล้วรักมากขึ้น แก่กว่าไม่ได้หมายความว่าจะถูกและเด็กผิด ชอบทุกคำถามของเชียร์ ฟาดได้สะใจมากค่ะ เห็นแววตาพี่เชียร์รู้เลยพี่เขาสู้มากเพื่อความยุติธรรมให้กับพี่โม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ